พี่พี่พี่อีกสาม
แม่นบ่
นี่ อุ้ยเนี่ย บางใบใหม่หน่อยเดียวก็บ่เห็นเนาะ
แม่นครับผม เข้าเดียวกับบาน
กำลังบานใหม่ๆเลยครับ
ลงมาเบา ค่อยๆ พี่
สองสามดอกมันต้นนี้
ว่าไม่เห็น
แต่บอกเป็นยัง ในบานกับบานงามครับ
แม่นครับ อืม กำลังคนใหม่ครับผม
อืม งูขาว อุ้ยจุ่มใหญ่แห้งครับ
แม่นครับ กำลังบานใหม่ครับ ดอกใหญ่เนาะ
เมียนครับพวกนี้ เมื่อคืนเอาไปแกงกระแสบเลยเนาะ
แม่นครับผม
คือเสาแห้งเลยเบา สั้นแห้งเนาะ
แม่นครับ กำลังบานใหม่ครับ
ว่าแม่นเห็ด ว่าแม่นเห็ดไข่
เห็ดระโงกข้างทาง
เมียน กำลังบานใหม่ครับ
เหลืองครับผม
กำลังงามครับ
อ๋อเริ่มเงียบถึงแล้วนี่
โอ้ยอันนี้บ่ได้เห็นล่ะ
พี่ดิ เห็ดกอครับผม
อุ้ย กำลังออกครับ
เมียนครับ
ของซ้ำนี่ละแกงเสียบครับผม
ระโงกดงครับผม
อุ้ย สีเพิ่นสีเข้มกว่าปกติครับผม
เมียนครับ
นี่ เอาดอกบานนี่ก่อน
ได้อยู่บ่
บ่ได้ขึ้นล่า
บ่ได้เป็นล่าแล้ว
ตัวนี้ก็นั่งงะเนาะ
ได้บ่
ตัวนี้ขึ้นล่าเปล่า โอ้ย
ดอกบานครับผม
ละโงกดงครับนี่ มึงเนี่ย พาด
บ่แม่นระโงกดงได้บ่นี่
เฮ้ยละโงกนี่บ้านเฮาเนาะ
แม่นครับแต่ว่าดอกใหญ่ใหญ่
นี่ที่เหรอครับ เต็มตาบ่ ตัวนี้บ่เอา
บานพอดี ขาใหญ่แฮะ
ขาเพิ่งกับแกงได้เนาะ
แม่นครับ
สองสามไข่เนาะ
แม่นครับ
นี่
งูขาวครับ ป๊าด
อื ม
ต่ำคักต่ำแน่เนาะกอทางนี้
นี่ครับ ไข่น้อยๆ
อืมแตกเหือไหมครับผม
อุ้ยเบิ่งนี่เบิ่งนี่ อืม หมูขาวครับ
อุ้ยเบิ่งขาเห็ดละโงกครับ
อุ้ย เบิ่งนี่
ป๊าด
ปาด อุ้ยดอกใหญ่อีหลีครับเบิ่งนี่ แล้วหกขาวเด้อครับนี่พี่
โอ
อุ้้ยเบิ่งนี่
ย เกือบบ่มิดครับ ดอกเดียวพ้นอิ่มครับ
อุ้ย เมียน
คุณอ่ะเต็มกระตาแล้ว
ดอกอีพ่อโอ้ยอีพ่ออีแม่ดอกเห็ดครับ
<laughs> ก็เจ้ามาเอาไปแล้วครับผมดอกจูมเพิ่น
เมียน แต่ทั้งเทิงก็จะบ่เห็นเนาะ
แม่นครับผม ทางบ้านก็ได้เอาดอกบาน
ดอกบานกระแสบครับผม
แม่นครับผม
ดีแล้ว
โอ้ดอกแบบนี้ นี่
ได้
จงไว้ครับผม
ไว้ จงไว้ครับ เฟืองดำครับ
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยได้อยู่
ได้ปะ
เห็นหมอละจุ่มสองจุ่มครับ
แม่นครับ แดงน้ำซ้ำครับผม
ปีกายเนี่ยโอ้ยแซ่บหวานครับผม
แม่นครับ
พี่น้องทำหาหลายหลายเนาะ
แม่นบ่
เมียน
กำลังออกใหม่ครับผม
เห็นแต่ดอก
พี่ตะปุอยู่ ไหนเนาะ
อืม
นี่ดอกงามแห้งพี่
อืม
โอ้
อืม
ดอกงามแห้ง
พี่พี่ แกงแซ่บเลยแกงหวานนี่
หวานหวานนี่นี่ แดงล้างซ้ำ
พี่
นี่ดอกมันสีเป็นแบบนี้สีนี่เลย
พี่พี่เห็นมั้ย
อืม
ก็ต้องขึ้น
อืม สีเหลือง
ดอกหูจะเป็นรถ ไปนะ
โอ้
โอ้ย
ย
อีกดอกนึงเห็นไหมนี่
แม่น ว่ามันให้ทาน นั่น
นะ
กำลังกิน
อี
ดู
อืม ไข่หมูขาวด้วยครับ
เอาสองไข่ บ่
ไม่ได้
โอ้ไข่ไง
เมื่อถามคนมาเขาก่อนเนาะก็สิได้เนาะ
แม่นครับ หนังแดงยังครับผม สารพัดเห็ดเนาะมึง
อุ้ย แม่นครับ
ได้บ่น้อครับดอกไงพูดน่ะ
อุ้ยได้
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้
ได้ได้อยู่หนึ่งดอก นี่ดอกสิได้บ่นี่
บ่ได้
โอ้ยบ่ได้
บ่ได้น้อย
ขาวก็บ่ได้เนาะ
รอบหน้าค่อยมาใหม่
แม่น อุ้ยดอกนี้ได้
บ่ได้
โอ้ยขอจะเอาไปแกง คุณดอกหนึง ดอกนี้ได้อยู่เปล่า
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้ ได้แต่
อันนี้ เลือดขาลายเนาะ
เมียนขาไล่เลือด
ขาลายเลือดครับผม
เหมือนกัน
เห็ดก็น้อยครับผม
แกงแสบเด้อครับ
ดอกงามเนาะ
อืม อุ้ยตรงนี้ ปาด นี่ครับ
มันจะไข่ครับ
บ่ได้เอ้ยนะ
เห็นไปเรื่อยครับผม
ที่เหลือเห็นไข่เดียวเลยนี่
แม่นครับ
เห็ดเผิ่งน้ำอ้อยหรือว่าเห็ดเผิ่งขาคนครับ
นี่เป็นน้ำอ้อยครับผม
อุ้ยนี่ เป็นกอครับผม อุ้ยงาม
งามเนาะกำลังออกใหม่ครับ
นี่นะรอบนี้ละเห็ดเผิ่งเขาใหญ่น้ำเนาะ
แม่นครับ
งามงามครับ
ของแซ่บครับผม
แกงแสบแกงหวานหวานครับนี่
แม่นครับ
ฟังแต่เสียงมาจนครับหวานหวานมาเลย
ไหนเนาะ
ได้บ่
บ่ได้
อืมได้แล้ว
แดงเพิ่ม ข้าวเหลืองครับผมข้าวเหลืองนี่
อุ้ย ดอกยังงามอยู่บ้าวนี่
แม่นครับ เขาอยู่นี่ล่ะไปว่าให้เพิ่งบอกว่า
โอ้ยเห็ดเผิ่งน้ำอ้อยแกงแซ่บไปได้นี่ มันขึ้นเอ่ยแกงนี่ยำกรุบกรุบครับนี่ นี่บ่ได้
บ่ได้
เดี๋ยวก็น้อย
ได้บ่
บ่เอาหน่อย
พอแล้วมันพอแล้ว
พอแล้วโอ้ยมันนี่ครับ
ป๊าด
สามสี่ครับผม อุ้ยนะครับ สามสี่จุ่มครับผม
งามเลยครับ
แพ็คคูนะครับ